ด้นสยาม ทุกทิศทั่วไทย ทุกเพลงคือคุณ
คุณผู้ชมครับด้นสยามในช่วงของไทยไทยมาร์เก็ตวันนี้นะฮะจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมารู้จักกับเสื่อกัน เสื่อที่ใช้ปูเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับ แต่ว่าปกติแล้วที่คุณผู้ชมได้เห็นตามท้องตลาดทั่วๆไปนะฮะส่วนใหญ่เสื่อเนี่ยก็มักจะทำมาจากพวกกกปอหญ้าผักตบอะไรอย่างนี้ต่างๆ นานานะฮะแต่ว่าแน่นอนฮะว่าในช่วงของโลกร้อนปัจจุบันนี้นะฮะวัสดุต่างๆเนี่ยมันก็มีผลกระทบต่ออากาศต่อนู่นต่อนี่ต่อนั่นแน่นอนนะคุณผู้ชม เราเลยวันนี้เนี่ยเสื่อที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกันนะครับทำมาจากพลาสติกนะฮะอ่ะหลายท่านพอฟังปุ๊บว่าทำมาจากพลาสติกอาจจะแบบเฮ้ยพลาสติกแล้วมันช่วยลดโลกร้อนอย่างไรนะฮะวันนี้เสื่อที่บอกครับทำมาจากพลาสติกจริง ๆ แต่ว่าเป็นพลาสติกที่เป็นพลาสติกรีไซเคิลนั่นหมายความว่าเสื่อพวกนี้ ไม่ได้ทำให้โลกร้อนนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกัน แล้วก็ไปพูดคุยกับเจ้าของแบรนด์นี้เลยแล้วกันนะครับอโกราเสื่อรักโลกนะครับ ขอต้อนรับคุณภูรินัทอัศรสกรหรือว่าคุณปาล์มเข้าสู่รายการของเรานะครับ สวัสดีครับคุณปาล์มครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมนี่ผมพาเข้ามาเลยนะ
ครับพี่
เพราะว่าถ้าเกิดอะไรเกี่ยวกับการธรรมชาติอนุรักษ์นู่นนี่นั่นสิ่งแวดล้อมรักโลก
อืม
ลดโลกร้อนนี่ผมจะชอบ
พี่ชอบมาก
ใช่
อืม
นี่เมื่อกี้นั่งคุยกันสักพักหนึ่งแล้วเพราะว่าเจอกันมาตรงหัวค่ำแล้ว
ครับ
ก็เลยอยากถามคุณปาล์มเลย ชื่อนี่ฮะชื่อแบรนด์นี้ชื่อแบรนด์ว่าอะไรนะครับ
ชื่อแบรนด์ชื่อ Agora ครับ
อาโกล่า
ซึ่งมันแปลว่าแหล่งสถานที่ชุมนุมกันเราก็เลยอยากจะเอาเสื่อตัวเนี้ยเป็นสัญลักษณ์ในการที่คนเราจะเอามาชุมนุม
เฮ้ย
ไปชุมนุมกัน
นั่งปิกนิกกันอะไรอย่างนี้ครับ
ผมว่าเนี่ยเขาคิดดีนะเหมือนให้ปูเสื่อนั่งเล่นกัน
เออ
สมัยก่อนเขาจะมีตามบ้านนอกหรือว่าตามไม่ต้องไปบ้านนอกหรอก
อ่ะฮะ
กรุงเทพก็เหมือนกัน
ครับ
ไปไหนเขาจะใช้เสื่อปู
อืม
ทันยุคสวนจตุจักรไหมครับ
ทันสิครับ
ไปนี่นะนัดกันหนุ่มสาวคนโสดไปรวมตัวที่สวนจตุจักรปูเสื่อนั่งคุยกัน
ผมทันอีกยุคหนึ่งด้วย รวมกันเหมือนกัน
ที่ไหนฮะ
สนามหลวง สุวรรณภูมิ
โอ้โห
<laughs> นั่นก็รวมกันเยอะด้วย
เอ๊ะนั่นรวมอะไร
อุ้ยอันนั้นรวม ไม่ใช่คนละรวม
<laughs> อ๋อไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเออผมพูดเล่นผมพูดเล่น
อันนี้เขาหมายถึงว่าปูเสื่อ
อันนี้คือแบบว่ารวมกันในแบบว่าเหมือนครอบครัวสังสรรค์กัน
อ่าฮะ
นั่ง
เนาะ
อาโกล่า
ปิกนิกกันกินอาหารกันอะไรอย่างนี้ใช่
ปิกนิกปิกนิกกัน
นี่ตั้งเองป่ะฮะ
ครับใช่ครับ ร่วมกันกับทางอาจารย์ครับช่วยกันตั้งชื่ออีกทีหนึ่ง
อืม
นี่
โอ้ขอบคุณอาจารย์ด้วยนะ
รูปหล่อนะเนี่ยแล้วเก่งด้วยเป็นเด็กเรียนด้วย
อืม ครับ
เด็กเรียน
เด็กเรียนด้วยใช่ไหมฮะ
อ๋อเด็กเรียน <laughs> เรียนน้อยครับ
แต่ก่อนนี้ผมนี่หน้าคล้ายๆกับ
เรียนส่วนใหญ่เล่น
<laughs> เรียนน้อยเลยนะ
หน้าคล้ายๆคุณปาล์มเลยนะ
จริงเหรอพี่อะนะ แล้วพี่ไปเกิดเหตุการณ์อะไรในชีวิตที่มันพลิกผันหน้าไปเลยเป็นอย่างนี้
ใช่ วิ่งชนปลากระป๋อง
<laughs>
เอาไม่ถามต่อ <laughs> ล้อเล่น
อ่ะอ่ะคุยกันเรื่องอากอร่าดีกว่า
นี่ เสือ อาโกล่า
ครับ
นะฮะให้คุณปาบอกเลยว่าเอ้ยทำไมพลาสติกมันถึงแบบว่าช่วยลดโลกร้อนได้มันรักโลกยังไงเพราะว่าพวกกกพวกผักตบผมว่ามันก็ลดอยู่แล้วนะหรือยังไงฮะ
นั่นสิครับ
ได้คือจะขอเกริ่นก่อนนิดนึงคือ
ครับ
แบรนด์ Agora เนี่ยครับเป็นแบรนด์ที่ตั้งตอนนี้รุ่นผมเนี่ยเป็นรุ่นที่3
ครับ
เดิมเนี่ย
อืม
ผม มีบริษัทชื่อห้างหุ้นส่วนจำกัดรักชาติพาณิชย์
ครับ
ทำมาตั้งแต่รุ่นอากงแล้วทำมา40กว่าปีแล้วซึ่งเดิมเนี่ยก็ทำเป็นพลาสติกเหมือนกัน
อืม
นะครับแต่ตัวพลาสติกตัวนี้ก็ทำเป็นรีไซเคิลตั้งแต่40ปีที่แล้วเหมือนกัน
ครับ
ตั้งแต่แรกแล้ว
อืม นี่แสดงว่าการรีไซเคิลนี่มันมาตั้งนานแล้ว
อืม
ใช่ครับ
มันมีมาตั้งนานแล้ว
อืม
ใช่
ไม่ใช่เพิ่งจะเริ่มมี
ผมก็เพิ่งรู้เนี่ย
อ๋อแต่ว่าที่เริ่มมีนี่ก็คือเพิ่งจะเริ่มมาฮิตกันอะไรอย่างนี้ไหมฮะ
ใช่ครับเพิ่งจะมาใช้กันโดยทั่วไป
เพิ่งจะนิยมมาโอ
ใช้กันกว้างขวาง ใช้กันก้ว้างขวาง
ที่มาก็คือ ตัวพลาสติกที่เราใช้เนี่ยมันจะเป็นตระกูล PP ที่เขาใช้กันนะครับ
ครับ
PP คืออะไรฮะ
ซึ่งมันก็คือเป็นตัวย่อ Polypropylene นะครับ
อ๋อครับครับ
ตัวย่อชนิดของ PP เขาก็จะรวบรวมในโรงรีไซเคิลรวบรวมขวดขวดนมถังถึงอะไรที่เป็นตระกูล PP เขาจะแยกไว้แล้วเขาก็จะนำมาบดเสร็จปุ๊บเขาก็จะหลอมใหม่แล้ว
อื ม
ครับ
ก็ตัดมาเป็นเม็ดให้เรา
อื
เราก็รับซื้อเป็นเม็ดเกรด
ม
B นั้นมาแล้วมาทำเป็นเส้นเสื่อ
อืม
ครับ
ซึ่งคุณภาพบอกเลยว่า ไม่แตกต่างกันเลยกับเม็ดใหม่
ครับ
ครับผม
เม็ดเท่าไหร่ฮะ
ตัวนี้กิโลกรัมละ30กว่าบาท
บ้านผมเม็ดละ200
เม็ดอะไรพี่
เม็ดอะไรครับพี่
ยาบ้า แต่ว่าหมดแล้วหมดแล้ว ไม่มี
จะวนมายาบ้าทำไม
พี่ล้อเล่นแหมพี่เห็นเป็นเม็ดเม็ดพี่ก็เล่นซะหน่อย
เออ
เอาเราไม่ได้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดไปกลัวอะไรครับ
แล้วรีไซเคิลป่ะ
รีไซเคิล
กินแล้วมากินอีก
ใช่กินแล้วล้อเล่นนะครับเยาวชนอย่าไปเอาตัวอย่างนี่พูดเล่น
เออ
พี่อุ๊ดพูดเล่น
ครับ
ต่อเลยครับผมพอซื้อมาเป็นกิโลเสร็จปุ๊บทำไงต่อฮะ
เออ
เราก็มาเข้าเครื่องหลอมผสมสีก่อนนะครับแล้วก็มาเข้าเครื่องหลอมเราอยากได้สีไหนก็แล้วแต่เราจะจัดการเลย
อ๋อ ก็หมายถึงว่าขั้นตอนการที่เป็นสีสมมติเป็นสีชาแบบนี้เนี่ยก็คือตั้งแต่ตอนนั้นเลยใช่ไหมฮะ
เราก็ ใช่ครับก็นำมาผสมสีก่อนแล้วพอผสมสีเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาเข้าเครื่องหลอมแล้วก็ดึงออกมาเป็นเส้นแล้วก็ตัดตามความยาวที่เราต้องการนะครับ
อ๋อ ครับ อื ม นะฮะก็คือพอเสร็จปุ๊บกระบวนการนี้เสร็จเนี่ยก็คือเอามาถักมาทอให้มันกลายเป็นรูปขึ้นมา
มาทอให้เป็นลวดลายตามที่เราต้องการใช่ครับ
นี่คือขั้นตอนนะฮะในการที่จะ ผลิตผลิตภัณฑ์เหล่านี้ออกมาให้เป็นรูปเป็นร่างเหมือนที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ
แล้วทำไมถึงอยากทำเสื่อแบบเนี้ยฮะในเมื่อมันมีเสื่ออย่างที่บอกตั้งแต่แรกนะ
อืม พวกกกพวกอะไร
มีเสื่อกกเสื่อไอ้ใบจากนู่นนี่นั่นหรืออะไรทั้งหลายอย่างฮะ
อืม
คือไอตัวพลาสติกตัวนี้มันสามารถที่จะเล่นตลาดได้มากกว่าพวก
ครับ
เล่นตลาด
ตลาดกก คือสามารถทำแบบทำลายอะไรได้ดีกว่า
ทำสีทำนู่นนี่นั่นได้มากกว่า
ใช่ถ้าตัวกกก็คือจะเป็นอย่างนั้นอย่างเดียวเลยเป็นสีแบบเดียวเลยเป็นโอท็อปอย่างนั้น
โอ้ก็คือแบบยังไงอย่างนั้นเลย
ก็อย่างที่เราเห็นกันนั่นแหละใช่ไหมฮะก็คือจะเป็นแบบนั้นหมดเลยแต่ของเราคือการที่ใช้วัสดุแบบนี้ทำให้สามารถสร้างลายได้มาก
เสื่อกก
ใช่และความคงทน
ขึ้น คงทนกว่า
ทำความสะอาดได้ง่ายกว่า
อืม
ใช่ครับ
อันนี้คือความสะดวกสบายในเสื่อชนิดนี้
ใช่ครับ
โอ้โห
อือหือ
ถือว่าเหมาะกับสังคมยุคนี้ ยุคนี้เป็นยุคอะไรที่ต้องสบายสบาย
ครับ
ถ้าเกิดเราเป็นเสื่อธรรมดาอันนี้ก็แล้วแต่วิธีคนชอบนะฮะแล้วแต่วิธีชอบ
สบาย
อ่ะอย่างอันนี้นี่คืออะไรบ้างฮะเป็น
อันนี้จะเป็นเสื่ออันนี้จะเป็นคอลเลกชัน Natural ครับ
ครับ
ธรรมชาติก็จะมีลายกระเบื้องแตกที่เห็นที่ปูอยู่
กระเบื้อง
ส่วน
นี่ผมชอบลายนี้
แตกเอ้ยสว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 ย
กระเบื้องแตกจะมีให้เห็นอยู่ที่สตูนี้
ครับ
นะครับอันนี้ลายหินอ่อนนะครับ
อุ้ย คือมันขึ้นลายแบบนี้ได้เลย
ใช่ครับเราอยากได้ลายไหนเราก็หารูปมาแล้วก็ส่งไปให้ทางเมืองนอกเขาทำ
อืม
การ์ดมาให้เราการ์ดก็เปรียบเสมือนโมน
ครับ
ที่เราใช้กับเครื่อง
ครับ
ครับก็ทาบเข้าไปมันก็จะทอตามลายที่เรา
ตามลายเลย
เฮ้ย
ใช่
ก็เหมือนพูดง่ายๆว่าเมืองเราให้เมืองนอกเนี่ยเป็นคนทำแบบให้เราพูดง่ายๆเนาะ
คุณพูดเป็นเล่น
ครับ
นี่สมมติเราอยากทำเป็นลายไทยๆนี่ก็เขาไปทำได้เลย
ใช่ทำได้เหมือนกันทำหน้าเป็นหืน้าพี่อุ๊ดก็ได้
อ ม
เฮ้ย
<laughs>
ไม่เอาอุดไม่ดังเอาไทยไทยมาร์เก็ตดีกว่า
เอ
อ่า
เขาดัง
อ นะฮะ
อันนี้เหมือนพี่เบิร์ดเลยใช่ไหมฮะ
เบิร์ดไหนครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ฮะ
อันนี้คือหมายถึงว่าอย่างคนเอาไปใช้เนี่ยฮะ มันแตกต่างกับเสื่อทั่วๆไปไหมฮะหมายถึงสัมผัสหรือว่าการใช้งานอะไรแบบนี้
การใช้งานเหมือนกันกับเสื่อที่เราเคยใช้ แบบเดิมเลยตำในวัดนะครับถ้าเกิดเคยเห็น
ครับครับ
เนื้อสัมผัสเหมือนกันแตกต่างที่แค่สีกับลวดลายที่มันจะ
อืม
modern ขึ้นแล้วก็ทันสมัยขึ้นที่จะตอบโจทย์กับกลุ่มลูกค้าที่เป็นวัยรุ่นแล้วก็ชาวต่างชาติ
ครับ อืม
อื
มากขึ้นนะครับ
ครับ อือ
ม
ใช่
หือ
เขาบอกว่า
การโดนน้ำการโดนอะไรอะฮะสมมติ
โดนได้หมดกันน้ำกันแดดกันฝนหมดเลยครับ
ชอบอ่ะ
อ๋ออย่างนี้เหมาะ
แล้วก็ทำความสะอาดได้ง่ายจะเลอะซอสเลอะอะไรก็แล้วแต่แช่ผ้าชุบน้ำเช็ดก็
ครับ
โอ้
ออกแล้ว
ก็สมมติว่าไปริมทะเลชายหาดอย่างเงี้ย
โหสุดยอดเลย
ใช่
เราก็กางเลยเสร็จแล้วเราก็ล้าง
ใช่ล้างหรือสะบัดถ้าเกิดเลอะทรายก็แค่สะบัดออกก็ได้แล้วเป่าลมก็ได้
จบเลย อืมโอ้ใช้งานง่ายกว่าใช้งานง่ายกว่า
สักผืนไหมฮะเอาไว้ห่อ
ห่อข้าวห่ออะไร
ห่อคุณเนี่ยครับผม เออ เดี๋ยวโทษครับพี่ปาล์ม
เออ
นอกจากเสือแล้วมีอย่างอื่นไหม
อาจจะ
เนี่ยเห็นกระโปรงกระเป๋าอะไรพวกนี้
มีกระเป๋าอันนี้เป็นกระเป๋าที่เป็นคอลเลกชันคือจะบอกก่อนว่า
แล้วก็
Agora เนี่ยจะมี2แบบคือแบบที่ทำออกเป็นเสื่อเดิมกับแบบที่ทำมาเป็นผลิตภัณฑ์อื่นเลยที่ไม่ใช่เสื่อ
ครับ
ก็จะนำพวกเศษ วัสดุที่เหลือใช้ไม่ก็ต้องเป็นเศษที่เสีย
ที่เราตัดออก
แบรนด์ คอนเซปต์คำว่ารักโลกก็คือว่าเราจะไม่ทำใหม่
อืม โอ
สมมุติว่าการทอออกมา1ผืนเนี่ย
้
ครับ
ของเราเนี่ยทอออกมาปุ๊บเส้นเนี่ยยิงไม่เข้ามันก็จะเป็นรูโหว่อยู่ เราก็จะตีผืนนั้นเป็นผืนเสียเลย
อ
แล้วผืนเสียนั้นอ่ะมันจะมีส่วนที่ดีอยู่เราก็จะตัดเฉพาะส่วนที่ดีออกมาทำเป็นผลิตภัณฑ์อย่างอื่น
ืม
เป็นที่รองแก้วเป็นนู่นนี่นั่น
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ที่รองแก้วโคมไฟกระเป๋า
แล้วก็ว่ากันไป
ครับก็คือใช้ไปทำอะไรได้บ้างก็เอาไป
เป็นโคมไฟเป็น
ใช่เราจะไม่พยายามไม่ทิ้ง
ทำแหละไอ้ที่มันเสีย
โอ้ดีสิครับผมเห็นบอกเสื่อนี่พกพาสะดวกด้วย
ครับ เออ
ใช่ครับ
ไปไหนมาไหนนี่หิ้วไปเลย มันเป็นยังไงฮะ
อืม
มีการออกแบบ
โชว์เลยไหม
โดยใช้สายรัดนะครับต้อง
โชว์เลยไหมเอา
อืม
จะเปิดดูได้ไหม
ไหนได้มั่ง
นี่ครับ
โอ้โหนึกว่าสะพายกีตาร์
นี่คือเป็นหูหิ้ว
โอ้ย
นะครับแล้วเราก็สามารถปรับสายเพื่อจะสะพายไหล่ได้ด้วยอย่างนี้นะครับ
อืม โอ้โห
อืม
อ่ะเดี๋ยวผมขอลองหน่อย
ได้ครับ
เดี๋ยวคุณลองสะพายสิครับคุณเบนซ์
นะฮะ อือหือ ขอสะพายกันด้านหน้า
ถ้าเป็นบ้านผมนะเห็นสะพายโอ้โหสะพายก็ไม่เข้าแล้วเอาไปข้างหลังเอาเสือไปข้างหลัง
อ๋อเหรอ
อ่า
เดี๋ยวนะฮะ
เอาเสื่อไปข้างหลัง ถ้าเป็นบ้าน
ใช่
สะดวกนะ
ผมนะเดินเดินไปเป็นกลุ่มๆ
สะดวกมาก
เท่ด้วย
ปุ๊บเขาทักเลยนะ บ้านผมเนี่ยเดินเป็นกลุ่มๆเดินไปเขาทักเอ้ย ไปกินข้าวปลาใส่ล่ะ จะไปทานปิกนิกกันที่ไหน
อืม
มีเสื่อไปแล้วก็มีแบบ ส้มตำไปทำในป่า
ครับ
กินข้าวที่บ้านมันเบื่อ
อืม
นี่อย่างนี้นี่แจ๋วเลย
ดูดีนะดูดีนะ
และเท่ด้วยครับ
เท่นะ
นี่ผมว่าเล่นโยคะได้เนี่ย
ได้
ใช้เล่นโยคะได้
อ่ะเดี๋ยวขอกลางดูนิดหนึ่งดีกว่า
ใช่ แล้วเราออกแบบมาเพื่อจะให้สายรัดเนี่ยมันไม่
ไม่ยุ่งยาก
ทับอยู่บนตัวเราก็คือเวลาเรานอนเนี่ยเราจะไม่นอนทับสายรัดก็คือมันจะติดอยู่ตรงริมขอโทษนะขออนุญาตครับ
อืมอ๋อนี่แกะอย่างนี้ผมหาอยู่
ครับแกะเป็นตีนตุ๊กแกนะครับ
อ๋อโอ้ง่ายง่ายอย่างนี้พับเก็บ
แล้วก็ติดตรงนี้อยู่ที่ปลายเลยครับ
ครับ
ตรงริม
อ๋อยังไงก็ไม่มีทางทับสายรัดแน่นอนนี่ไงฮะคุณผู้ชมครับอ่ะขอกลางโชว์หน่อย
ไม่มีทางนอนทับใช่
ผมว่าผมทำอะไรได้อย่างละ
ทำอะไรพี่
แดดออกหน้าต่างอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมแขวนเลย
ม่าน
แขวนใช่บางคนทำเป็นฉากกั้นก็มี
เป็นม่าน ฉากกั้น
เพื่อความสวยเป็นผนัง
นี่ถ้าผมซื้อไปนะ
เออ ดูลายดิ
ผมจะเอา ไม้ระแนงมาตีเป็นสี่เหลี่ยมแล้วทำขาเป็นฉากกั้นห้อง
ครับ อืม อือหือ
สุดยอดไหมฮะแบบลายญี่ปุ่นเลย
สวยสวยมากอันนี้เขาเรียกลายอะไรฮะ
อันนี้ลายกระเบื้องแตกครับ
ลายกระเบื้องแตก
ลายกระเบื้องแตก
ลายนี้ขายดีสุดเลย
อือหืออ่ะสรุปแล้วของเราอโกรานี่ไอเสื่อนี่มีทั้งหมดกี่ลายครับตอนนี้
ของเราจะมีทั้งหมด3คอลเลกชันนะครับคอลเลกชันอันนี้จะเรียกว่าคอลเลกชัน
ครับ
Natural
ครับ
นะครับลายธรรมชาติแล้วก็จะมีลายคอลเลกชัน
Natural
Two Tone ก็จะ เป็นสีนะครับ
Two Tone
เป็นสีแบบนี้
อ่ะเดี๋ยวผมช่วย
ครับสีม่วงเหลืองสีส้มฟ้าสีกรมเทาคือจุดเด่นก็คือด้านละสี
ครับ
ด้านหนึ่งจะเป็นสีหนึ่งอีกด้านหนึ่งจะเป็นสีหนึ่งอย่างเช่นอันนี้ครับสีม่วงเหลือง
อ๋อม่วงเหลืองแต่ก็ใช้ได้ทั้งสองฝั่งใช่ไหมฮะ
อีกด้านหนึ่งจะเป็นสีม่วง ใช่ครับ
แล้วกลุ่มลูกค้าล่ะครับกลุ่มเป้าหมายสมมติว่าจะเป็นคนกลุ่มไหนครับ
จะเป็นกลุ่มวัยรุ่นนะครับวัยกลางคนแล้วก็ลูกค้าชาวต่างชาติ
อื
และตอนนี้ก็จะมีลูกค้า
ม
เก็บง่าย
โรงแรมด้วยที่เขาจะนำเสื่อแล้วก็กระเป๋าทุกอย่างเลยที่ทำจากเสื่อเนี่ยไปเป็นคอลเลกชันในโรงแรมเขา
อื
อ๋
คือ
ม
อ
เทรนด์เสื่อกำลังกลับมาใหม่
อืมอืมอืม
ครับ
ต้องบอกอย่างนี้
นี่นะฮะเก็บง่ายคุณผู้ชม
โอ้มีหลายลายเลยนะฮะ
เดี๋ยวลองเก็บสายให้
เหมือนเดิม อ่ะสะดวกสบายมากคุณผู้ชมในการที่จะพกในการที่จะใช้
โอ้โหพอเห็นแล้วนี่ก็ ใหญ่ด้วยนะ
เออ
อันนี้อยากถามแล้ว
ว่า
แพงไหม
อันนี้เสื่อเนี่ยเราจะขายอยู่ที่490 บาทต่อผืน
490ต่อผืน
ครับความยาว
อืม
1.90 เมตรหน้ากว้าง93 เซนพอดีสำหรับ1คนหรือ2คนนอนพอดีเลย
ครับนอนได้สบาย
ไม่เอาสัก2 เมตร
2 เมตรมันจะใหญ่เกินไปคิดว่าใช่
มันจะใหญ่เกินไป
อืมเขาคงวัดมาเรียบร้อยแล้วแหละ
ตั้งใจเพื่อจะให้แบกไปสักคนเดียวอะไรอย่างนี้
อืม อ่ะที่จริงอยากจะโชว์ลายแบบอื่นให้คุณผู้ชมได้ชม
ไม่แพง
อ๋อเมื่อกี้พลาดไปเมื่อกี้จะมีอีกคอลเลกชันหนึ่งคือลายทาง
บ้าง ลาย
ลาย
เนี่ย
ทาง
ทางจะเป็นบาร์โค้ด
อันนี้อยากดูเลยอยากดูเลยเนี่ย
เป็นเส้นคล้ายๆบาร์
อ่ะโชว์หน่อย
โอ้โหต้องโชว์เลยไหนต้องมาแล้ว
โค้ด
อันนี้ลักษณะการเก็บคือเหมือนกันนะฮะ
เหมือนกันหมดเลยครับ
นี่อ่ะแกะเลยตีนตุ๊กแก
โอ้โหเป็นไงครับผม
ปั๊บโอ้โห
สวยว่ะน่ารักเนาะ
ใช่ฮะ
ตั้งแรงไง เห็นเขาพูดกัน
นี่แหละฮะอ่ะราคานี่ต่างกันไหมครับพวก
490 เท่ากันหมดเลยทุกคอลเลกชัน
เท่ากันหมดเลยใช่ไหมฮะ
ทุกผืนเลย
ครับผม
แล้วใช้วิธีเก็บง่ายๆเก็บง่ายครับผม
เอาพันสิฮะ
ม้วนเข้ามา
เก็บครับผม
ม้วนเข้ามา ม้วนตามปกติเลย
<laughs> ม้วนเข้ามาครับ
นะฮะแต่ว่าจุดเด่นของเขาก็คือนี่แหละฮะมันเก็บรักษาง่ายแล้วก็เนี่ยในเรื่องของการเก็บ
ทนทานครับ
คือมันแปะแค่นี้มันก็จบแล้วนี่ฮะชึบ
อ๋อนี่คือวิธีเก็บที่ถูกต้อง
นี่จบแล้ว
ไม่ใช่สิ่งนั้นไม่ใช่ที่ถูกต้อง
ยังไงพี่
ที่ถูกต้องต้องอย่างนี้ เก็บอย่างนี้
เก็บไปเล่นดีกว่าพี่ปะ
เก็บไว้เล่นไหนพี่เอาเก็บไว้กับพี่
โอเค
โอเคโอ้สวย
นะฮะ
ครับ
สวย
แล้วอย่างถ้าเป็นกระเป๋าพวกนี้นี่ราคาเป็นยังไงฮะ
จะมี2ไซส์ครับวันนี้ที่เอามาจะเป็นไซส์ M นะครับไซส์
ครับ
M นี่ราคาอยู่ที่350 บาท ถ้าไซส์ L 450 บาท
350 ครับ
ครับผม
ราคาก็ไม่ได้แพงนะคุณผู้
ไม่แพง
ไม่ได้
ชมครับ
มาก
โอ้แล้วทนด้วยนะคุณ ใส่ของได้จนลืมอ่ะ
ครับ
บางทีใส่ของจนไอ้ข้างล่างอ่ะ คือแทบจะสลายไปแล้วอ่ะแต่กระเป๋ายังอยู่
ครับ
ซื้อไปฝากยายสักผืน
อ่ะ งั้นถามเผื่อคุณผู้ชมเลยนะครับว่าสมมุติว่าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยเห็นแล้วอยากจะไปดูของจริงๆอย่างเงี้ยจะสามารถไปดูที่ไหนได้บ้างครับ
สามารถไปดูที่โรงแรมชูชัยบุรีศรีอัมพวานะครับแล้วก็
ครับ
โซนพลาซ่าแล้วก็สยามดิสคัฟเวอรี่ชั้น3โซน ODS
สยามดิสคัฟเวอรี่
ใช่ครับแล้วก็คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับแล้วก็กำลังจะมีเข้าที่ศูนย์
อยู่แค่นี้เอง
หอศิลป์
ครับ
ที่ ถนนพระราม1ครับ
ครับ
ที่ร้านเซฟเอิร์ธนะครับ
แล้วทั่วไปหน้าร้านหน้าเรือนอะไรมีขายไหมฮะ
ตอนนี้ยังไม่มีครับจะมีฝากวางขาย
ถ้าเกิดคุณผู้ชมที่ดูรายการนี้อยู่อยากรับไปขายอยากต่อยอดให้แล้วคุณจะมีอะไรอย่างอื่นมาอีกไหมนี่ทำไงดีฮะ
ใช่สามารถติดต่อกับผมได้เลยโดยตรงนะครับเบอร์ 081 ใช่
โดยตรงด้วย โอ้โหนี่มีแฟนยังฮะ
มีแล้ว
มีแล้วโอ้โห คนนี้เป็นคนรักแฟนมากเลยอะ ที่ถามผมนี่มีแฟนยัง
มีแฟนยังพี่
โอ้โหถามเรื่องแฟนแล้วเศร้า
แล้วเด็กคนนั้นเนี่ยคือลูกใครอ่ะ
เขาจะไปรู้เลยไม่ได้มา
<laughs>
วันนี้ครบ บุญ100 วันพอดีเลย
เมียตาย
ใช่งูเห่ากัด
<laughs> เออ
อ่ะ
ครับ
เมื่อกี้ที่พี่ปาบอกว่าติดต่อพี่ปาเลยโดยตรงเลยโทรหาได้โดยตรงเลยเบอร์ข้างล่างนี่เลยใช่ไหมฮะถูกป่ะครับ
ได้ครับ ข้างล่างเลยครับเบอร์ 0812050550 ครับหรือว่าจะเป็นเว็บเพจFacebook
ครับ
ก็ได้ agora-design นะครับ แล้วก็อีเมล purinut purinud_agora@gmail.com
โอ้
ครับ
ยฝากเลยฝากเลยฝากเลยฝาก
หลากหลายช่องทาง
ขอฝากด้วยนะครับ
เลยบอกเลยบอกเลยก็มีอะไรบ้างอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
ขอฝากผลิตภัณฑ์รักโลกของเราด้วยนะครับอยากจะให้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเป็นตัวแทนของการรักโลกในสมัยนี้ออกแบบมาในรูปแบบของเสื่อเพื่อนำไปใช้กันแล้วก็
ครับ
เหมาะกับวัยรุ่นไม่ตกเทรนด์ด้วยนะครับ
ใช่ครับ และนี่คืออีกหนึ่งแนวคิดนะครับโดยคนไทยผลิตขึ้นเพื่อคนไทย
ครับ
นี่แหละครับผมถ้าคุณคือคนไทยไทยไทยคือคุณครับพี่น้องครับ
เอาละฮะวันนี้ขอบคุณคุณปามากเลยที่นำอากอร่าเสื่อรักโลกมาร่วมพูดคุยในรายการของเรานะครับขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้พักกันครู่เดียวนะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอยู่ด้วยกันต่อครับ
ด้นสยาม ทุกทิศทั่วไทย ทุกเพลงคือคุณ